ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวบทของพวกเทพสี่ประการนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่บริสุทธิ์ เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่ผ่องแผ้ว เทวบทสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม อริยสาวกนั้น ย่อมรำพึงในใจว่า อะไรหนอเป็นเทวบทของพวกเทพ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราได้ฟังในบัดนี้แลว่า เทวดาทั้งหลายมีความไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง อันหนึ่ง เราไม่ได้เบียดเบียนใครๆซึ่งเป็นผู้สะดุ้งหรือมั่นคง เราประกอบด้วยธรรมะคือเทวบทอยู่เป็นแน่ นี้เป็นเทวบทของพวกเทพ เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่บริสุทธิ์ เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่ผ่องแผ้ว ประการที่หนึ่ง อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม นี้เป็นเทวบทของพวกเทพประการที่สอง อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ นี้เป็นเทวบทของพวกเทพ ประการที่สาม อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้ว ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยเป็นไทย วิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่ลูบคลำแล้ว เป็นไปเพื่อสมาธิ อริยสาวกนั้นย่อมรำพึงในใจว่า อะไรหนอเป็นเทวบทของพวกเทพ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราได้ฟังในบัดนี้แลว่า เทวดาทั้งหลายมีความไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง อันหนึ่ง เราไม่ได้เบียดเบียนใครๆซึ่งเป็นผู้สะดุ้งหรือมั่นคง เราประกอบด้วยธรรมะคือเทวบทอยู่เป็นแน่ นี้เป็นเทวบทของพวกเทพประการที่สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวบทของพวกเทพสี่ประการนี้แล เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่บริสุทธิ์ เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่ผ่องแผ้ว